สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปริมนภา ชาแนลนะครับ วันนี้ก็มาปามาดูผักออร์แกนิกนะครับผม อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ แต่ก็พอมองเห็น กำลังดีครับผม 8 วันแล้วนะครับ น้อง8 วันแล้วอายุ8 วันนะครับ ที่ลงกล่องนะครับ ก็จะ โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ สังเกต ลงสวยครับ วันที่8แล้วนะครับ เที่ยวลงกล่องครับผม ต้นเดินสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ สีนี้เห็นชัดเลยนะครับ ออกสีชัดเจนเลย มาให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ ให้ดูใกล้ๆครับผม ออกสีแล้วนะครับ ก็จะต่างกันนะครับ Green Oak กับ Red Oak นะครับ สวยงามครับผม วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ไม่มีการนวดนะครับ ไม่มีการรักษานะครับ การก็จะเงียบ ไม่ใช่ว่าหยุดเพราะลอยกระทงนะครับ วันนี้วันศุกร์พอดีครับ วันนี้วันศุกร์พอดีครับผม ตรงกับวันหยุดของคุณหมอพอดี แล้วก็ลอยกระทงด้วยนะครับ อันนี้ก็จะพา ผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่เดินทางมานวดที่นี่นะครับ ไปลอยกระทงกันนะครับ คืนนี้นะครับ เสียง ว่าอย่างนั้นนะครับ เห็นพี่ปูว่าจะ ทำกระทงนะครับทำกระทงให้ผู้ป่วย ไปลอยกระทง อาจจะได้ไปเป็นบางส่วนนะครับ ก็นายที่ไปไม่ถนัดหรืออย่างผมเนี่ย ก็คงจะไม่ได้ไป เพราะว่า ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ จะได้อยู่ที่นี่ ก็วันที่8แล้วนะครับ ที่ลงกล่องนะครับผม น้องก็จะเริ่มแข็งแรงขึ้นนะครับ ต้นก็จะโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นนะครับ อีกหน่อยก็จะ เต็มนะครับ สวยครับผม
โตเร็วแล้วใกล้ได้เกี่ยวแล้ว
ครับ
กินแล้วนี่
8 วันแล้วก็
แป๊บเดียว ตัวนี้ซ้ำตายเลย
ไม่ใช่
ฉีดยาอะไร
มันเป็นสี
เป็นสีบ่
ครับ มันจะเป็นออก มันจะมีสองแบบ
โอ้ โอ้โอ้มันมีสองแบบ
เป็นสีเขียวแล้วก็ออกสีแดงอมสีม่วง
ใช่
เป็นสองสี อันนั้นผักบุ้ง ผักบุ้ง นู่นต้นหอม อยู่อีกไกล น้องก็นู่นครับ รุ่นน้องครับ รุ่นน้องกำลังขึ้นมาครับผม
ใช่
อันนั้นรุ่นน้องครับ ก็จะเตรียมลงนี่ครับ เตรียมลงกล่องโฟมที่เตรียมไว้เหมือนกันนะครับ นี่ รอให้เจริญเติบโตกว่านี้ก่อนครับ รอให้แข็งแรงนะครับ ก็จะลงกล่องเหมือนกันครับผม จะลงกล่องเหมือนกัน ต้นน้องก็ไม่น้อยหน่าครับ สวยแล้วนะครับ จะพาไปดูใกล้ๆ ดูรุ่นพี่ก่อน รุ่นพี่ก็สวยครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าระยะเวลา กี่เดือนนะครับ ถึงจะ กินได้หรือว่ากี่วันครับ หรืออาจจะไม่ถึงเดือน เพราะผมก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้นะครับ ผมเคยจะใช้นะครับ แต่ก่อนผมอยู่ในครัวนะครับ แต่ก่อนผมก็ อาชีพก็ พูดง่ายๆคือเป็นเชฟคนหนึ่งนี่แหละครับ ก็เคยใช้นะครับ green oak red oak ตกแต่งนะครับ ก็ทำสลัดนะครับ ทำ อาหาร เขาเรียกอาหารฟิวชั่นนะครับ จัดจานตกแต่งสวยงามแบบคิกุคิกุอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ก็เลิกแล้วครับ ไม่ใช่ว่าอยากเลิก แต่ว่าสังขารมันไม่ให้แล้วมันไปไม่ได้แล้วครับ ก็ต้องมาอยู่แบบนี้ครับ กลายเป็นแบบ ผู้ป่วยไปแล้วนะครับ ก็คงจะหาอาชีพอื่นทำนะครับ หรืออาจจะทำแบบนี้นะครับ ถ้าออกจาก สถานที่ตรงนี้ไปนะครับ หรือว่า อาจจะเลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยง อะไรที่แบบ ไม่เกินกำลังนะครับ ไม่เกินความสามารถ สิ่ง ที่ตัวเองจะทำได้นะครับ ก็คงจะหาอาชีพสำรองนะครับ เพราะว่า ทำงานหนักคงไม่ได้แล้วนะครับ นี่พี่ภูแกก็ ที่คิดทำขึ้นมานี่ก็ ให้ผู้ป่วยได้ศึกษานะครับ เพราะว่าบางท่านอาจจะเปลี่ยนอาชีพนะครับ ที่ผมเคยได้บอกไว้นะครับ อาจจะได้เปลี่ยนอาชีพ แกก็เลยแบบ ทำโครงการนี้ขึ้นมา ภายภาคหน้านี่ตรงที่ผมนั่งเนี่ยลานจอดรถเนี่ยอาจจะเต็มไปด้วยผักสลัดแล้วก็ผักต่างๆนะครับ ให้ผู้ป่วยได้มาศึกษานะครับ วิธีทำยังไงนะครับดูแลยังไงครับ เพราะพี่ภูเขาถนัดเรื่องนี้นะครับ ไม่ใช่ว่า รักษาดูแลผู้ป่วยเป็นอย่างเดียวนะครับ ให้เก่งนะครับเป็นผู้หญิงเก่ง เป็นผู้หญิงที่เก่งครับ แกเลยทำขึ้นมาก็มีนะครับ ผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่มานวดนะครับ เขาก็มาถามนะครับ ทำยังไงดูแลยังไงเขาก็สนใจนะครับ ลงทุนเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแกก็ให้คำปรึกษาไปนะครับ ให้คำปรึกษาไป ดูน้องก็จะสมบูรณ์ อีกหน่อยก็จะเต็มนะครับ โตก็จะเต็มครับ ซึ่งมาถามหลายๆท่านนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ วิธีทำยังไงเพาะเมล็ดยังไงนะครับ แสงมาแล้วแสงมาแล้วนะครับ วันนี้วันหยุดก็ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ ก็รอพี่ๆทีมงานมานะครับก็คงจะ กินข้าวกินอะไรเสร็จก็คงจะ ทำกระทงกันนะครับ ทำกระทงกันไปลอยกระทงกันคืนนี้นะครับ ไปลอยกระทงกันคืนนี้ครับผม มีอากาศดีๆนะครับตอนเช้า เดี๋ยวมานั่งตากแดดสักหน่อยนะครับ หมอบอกว่าแดดอ่อนๆตอนเช้าเนี่ยกำลังดีครับ มานั่งสัก10 นาทีนะครับผมเลยถือโอกาสทำคลิปไปด้วยนะครับ ทำคลิปไปด้วย ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมไปด้วยนะครับ ที่นี่เรา มีดีกว่าที่คิดครับ ไม่ใช่แค่นวดอย่างเดียวนะครับ พยายามทำโครงการทำโน่นทำนี่ให้ คนป่วยนะครับ ได้มีอาชีพติดตัวกลับไปด้วยนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ถ้าสนใจที่จะ ทำหรือว่าเอาไปต่อยอดครับ นี่กิโลหนึ่งไม่ใช่น้อยๆนะครับนี่ แพงนะครับ กิโลหนึ่งนี่แพงนะครับ ไม่ใช่20 บาท30 บาทนะครับ มันจะต่างจากผักสลัดทั่วไปนะครับ จะไม่เหมือนผักสลัด ทั่วไปครับ เข้าสู่วันที่8นะครับ วันที่8ที่เอาลงกล่อง ข้างล่างกล่องไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแต่น้ำนะครับ มีแต่น้ำ สังเกตดูครับ อาจจะมืดๆมองไม่เห็น ก็มีกับโฟมนะครับ ที่ตอนเราเพาะนะครับ ก็เสียบเมล็ดลงไป แล้วน้องก็จะเติบโตขึ้นมา พอต้นแข็งแรงก็เอาลงนะครับ ก็จะมีกลวยเล็กๆอย่างนี้นะครับ กลวยที่มีรู เวลา น้ำที่อยู่ในกล่องนะครับ มันระเหยขึ้นมานะครับ มันก็จะได้ซับเอาน้ำตรงนั้นนะครับ เพื่อมาเลี้ยงต้น สังเกตดูนะครับ เบ้า มันก็จะมีรูนะครับ ดูดีๆนะครับ สังเกตดูดี จะเป็นรูนะครับ เราก็จะได้กินน้ำที่อยู่ข้างล่างนี่นะครับ โอ้แดดเปรี้ยงเลยที่นี่ ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆครับผม ผมก็มีความรู้ในเรื่องนี้มากมายเท่าไหร่นะครับ เราจะมาติดตามกันเรื่อยๆนะครับ น้องจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็จะทำคลิปให้ดูนะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ